สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL ค่ะ ก็เวลานัดพบนะคะที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวกค่ะ โดยมีหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ และก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ทักทายสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมอยู่ในห้องซูมนะคะ ซึ่งถ้าติดตามรับชมห้องซูมค่ะ ก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ zoom072.com หรือว่าติดตามรับชมนะคะที่ gbnus.com ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่า ZOOM IDOL ของเราในวันนี้นะคะ เป็นคุณหมอค่ะ ที่ประสบกับความสำเร็จในชีวิตมากมาย คือมีความสุขต่อตัวเอง แล้วก็มีความสุขในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับคนรอบข้างอีกด้วย แล้วก็มีใจที่เป็นสุขในการทำหน้าที่เป็นคุณหมอค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในอาชีพพระโพธิสัตว์เลยก็ว่าได้นะคะ ความสุขทั้งหมดนี้นะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณหมอที่เป็นแขกรับเชิญของเรา พร้อมแล้วค่ะ ที่จะมาแบ่งปันแนวความคิดในการดำเนินชีวิตเชิงบวก มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงณัชยาทิพย์กิติจำเริญ หรือว่าพี่หมอจอยนะคะ อายุรแพทย์โรคหัวใจเฉพาะทางด้านสรีระไฟฟ้าหัวใจ แพทย์ประจำโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ปัจจุบันค่ะ ได้ทุนของกรุงเทพมหานคร ไปศึกษาต่อที่ประเทศแคนาดานะคะ ด้านการตรวจสรีรวิทยาไฟฟ้าหัวใจที่ University of Toronto Canada สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิธีกรน้องแอนนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะสมาชิกซูมทั่วโลกนะคะ
นะคะโอ้โหต้องบอกว่าโอ้โหพี่หมอจอยนี่เก่งมากๆเลยนะ เพราะว่าได้ทุนไปเรียนด้วย บรรยากาศการเรียนเป็นอย่างไร แล้วก็ต้องไปเรียนกี่ปีคะ
อ๋อบรรยากาศเรียนก็สบายๆค่ะคือจริงๆแล้วก็เคยศึกษาด้านนี้มาจากตอนอยู่ที่กรุงเทพมหานครตอนนั้นศึกษาอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะแล้วก็ ศึกษาเสร็จก็มาทำงานได้3ปีอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์แล้วก็ได้ทุนนะคะ ก็มาเรียนที่แคนาดาอย่างที่น้องแอนบอกไปนะคะว่ามาเรียนศึกษาต่อที่ University of Toronto ก็จะศึกษาเกี่ยวกับด้านตรวจสรีระไฟฟ้าหัวใจที่เฉพาะทางมากขึ้นค่ะ ก็จะเป็นขั้น advance กว่าตอนอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ
โอ้โหนะคะ เราก็จะได้มีหมอเก่งๆเนี่ยนะคะ กลับมารักษาคนไข้แล้วต้องบอกว่าหมอคนนี้ไม่ธรรมดานอกจากเก่งทางด้านของการรักษาคนไข้แล้วเนี่ยยังเก่งในด้านของการที่เป็นคนดีแล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตร แล้วก็รักพระพุทธศาสนามากๆเลย ทีนี้ค่ะอยากให้สมาชิกซูมเนี่ยนะคะ ได้รู้จักกับตัวตนของพี่หมอจอยนะคะว่าก่อนที่จะได้มีโอกาสรู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไร หรือว่าความสุขในการดำเนินชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนที่จะรู้จักวัดพระธรรมกายนะคะต้องบอกเลยว่าของเดิมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในพื้นฐานครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นดีแล้วก็คนในครอบครัวหรือในตระกูลเนี่ยก็จะเป็นคนค่อนข้างธรรมะธรรมโมไปวัดไปวาอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นเด็กที่ถูกปลูกฝังมาว่าโอเค เป็นคนดีระดับหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนมาแล้วก็รักบุญในระดับที่พอสมควรนะคะก็ไปวัดตามวันสำคัญต่างๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าด้วยพื้นฐานเนี่ยจริงๆแล้วอยากเป็นหมอมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกแบบต้องขยัน ต้องอดทนต้องตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อจะได้เป็นหมออย่างที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยที่อยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ว่าเราจะเป็นคนที่ ค่อนข้างคิดเยอะในบางครั้งแล้วก็อาจจะแบบมีอารมณ์หุนหันพลันแล่นบ้าง อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ เนื่องจากในช่วงสมัยเรียนนะคะก็จะแบบพอเรียนหมอขอโทษค่ะก่อนที่จะเรียนหมอเนี่ยตอนสมัยอยู่มัธยมเราก็จะอยู่ในแก๊งเพื่อนๆที่ก็เป็นเด็กเรียนแต่ว่าเวลามันจะมีช่วงบางครั้งที่แบบไปทัศนศึกษาอะไรแบบเนี้ยค่ะที่เพื่อนๆก็จะเริ่มรู้สึกแบบเอ้ยอยากลองสิ่งใหม่ๆเพื่อนๆก็จะแบบเริ่มเอ้ยอ่ะมาเล่นเล่นไพ่กัน
อืม
มาเราลองกินไวน์กินสปายกันอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้สอนให้ทำแบบนั้นแต่ว่าคือด้วยสังคมของเพื่อนพอเป็นไปตามวัยมันก็จะเริ่มไปแบบนั้น
อืม อืม
เราก็จะเริ่มรู้จักคำพวกนี้ละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปกินอะไรกับเขาไม่ได้ไปเล่นไพ่อะไรแบบนั้นกับเขานะคะแต่เราก็จะเริ่มรู้ว่าสิ่งอบายมุขทุกอย่างจะเริ่มเข้ามา
อืม อืม
หาเราเรื่อยๆละอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ เหมือนอยู่ในสังคมของเพื่อนที่ เพื่อนเขาก็หวังดีเขาก็คิดว่าเขาหวังดีนะเขามอบสิ่งใหม่ๆดีๆให้เราแต่ว่าจริงๆมันก็จะเริ่มเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยดี
อืม
ในชีวิตเราเข้ามาเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนั้นก็คือพี่หมอจอยก็คือมีความรู้ในด้านพระพุทธศาสนาเป็นพื้นฐานเพราะว่าครอบครัวได้สอนมาก็เริ่มรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีพอที่จะจับแยกแยะได้ เล็กน้อย
ด้วยแบบเบื้องต้นเลยอะค่ะ
เบื้องต้น
น้องแอน
นะคะอ่า
ค่ะก็แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบถือศีลห้าอะไรแบบนี้แต่เรารู้แต่ว่าเราก็จะพยายาม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ไปขโมยของใครพูดจาไพเราะ
อืม ค่ะ
รู้แค่เนี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งข้ออื่นก็จะไม่ค่อยรู้เพราะมันไม่ได้เหมือนไม่มีใครสอน
อืม
สิ่งที่สอนก็คือจะเป็นแบบวิชาพระพุทธศาสนาซึ่ง
ค่ะ
เราก็จะอ่านแต่ว่าเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องยึดถืออะไรขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราไม่ได้รู้สึกถึงความสำคัญของมันเราก็เรียนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
อืม
ก็จะเหมือนเด็กทั่วไปที่เรียนแบบเนี้ยค่ะเรียนผ่านมาจำหนังสือสอบแล้วก็ตอบได้ได้คะแนนดีโอเคจบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแล้วทีนี้จุดเริ่มต้นล่ะคะมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
ค่ะต้องบอกเลยว่าเส้นทางค่อนข้าง เยอะมากเส้นทางของการรู้จักวัดเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆจุดเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย รู้จักวัดเพราะว่า ประมาณสมัยปีน่าจะ39ปี40เนี่ยค่ะตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่แล้วก็ มี คุณพ่ออะค่ะมีเพื่อนที่แบบที่คุณพ่อติดต่อเรื่องงานด้วยอย่างเงี้ยเขาเข้ามาชวนคุณพ่อสร้างองค์พระค่ะที่บ้านเลยมาถึงบ้าน
อืม
ก็เขาก็ชวนสร้างองค์พระบอกความสำคัญคุยนานมากเรารู้ว่าคุยนานมากคุยกับคุณพ่อคุณแม่นานมาก สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ตัดสินใจสร้างองค์พระ
อืม
เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่คงรับฟังว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะไรแบบนี้ค่ะคุณพ่อก็เลย สร้างองค์พระให้กับลูกๆทุกคนคนในบ้านทุกคนให้กับอากงอาม่าก็คือคุณพ่อคุณแม่ของ คุณพ่อคุณแม่อีกทีก็คือเหมือนปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยค่ะ คือรวมแล้ว สร้างเยอะมากแกนนอกแกนกลางแกนไหนอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะต้องใช้ศัพท์ว่ายังไงนะคะแต่ว่าสร้างแล้วคุณพ่อต้องเสียค่าทำบุญเนี่ยเหมือนทำบุญออกไปประมาณ 300,000 หรือยังไงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเงินก้อนแรกที่เยอะมากคือคุณพ่อก็ปลื้มมากอะค่ะแต่สำหรับครอบครัวเราก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากคราวนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำให้รู้จักวัดพระธรรมกายใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้น พี่ผู้นำบุญคนนั้นก็พยายามจะชวนคุณพ่อไปทำบุญที่วัดอะไรแบบนี้ค่ะคุณพ่อก็ไปเพราะคุณพ่อก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยส่วนคุณแม่ก็จะเริ่ม
อืม ค่ะ
ไปแบบไปดูคุณพ่ออีกทีนึงว่าคุณพ่อทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าใช้เงินเยอะไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเริ่มรู้จักวัดตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ชวนหมอจอยไปนะคะก็เราก็จะรู้แค่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไปวัดมาเอาบุญมาฝากอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเนื่องจาก ครอบครัวของหมอจอยเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวคนจีนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่กันแค่ครอบครัวของเราเองเราจะอยู่กับครอบครัวของอาแปะ
อืม ค่ะ อืม
อาโก อาอีอะไรที่แบบอยู่ล้อมรอบเนี่ยเป็นพ่อเป็นพี่น้องกับคุณพ่ออีกทีนึงเขาก็เริ่มรู้ข่าวแล้วว่าคุณพ่อไปวัด เขาก็จะเริ่มเป็นห่วง
อืม
ระวังนะเดี๋ยวข่าวไม่ค่อยดีนะแบบระวัง ไปทำบุญเยอะเดี๋ยวหมดตัวนะอะไรแบบนี้เขาจะเริ่มเป็นห่วงเราขึ้นมาค่ะ
อืม
คราวนี้ พอเขาเป็นห่วงเสร็จปุ๊บ โอเคหลังจากนั้นคุณพ่อก็จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีปัญหากับครอบครัวนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากความเป็นห่วงของอาแปะกับอาอีอาโกอะไรเนี่ยเยอะมากก็ทำให้คุณพ่อรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ค่ะ
เวลาที่ไปวัดกลับมาทำบุญแล้วก็ต้องมา มีเรื่องกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบโอเคงั้นเราก็มาวัดแถวบ้านเราละกันเพราะอันนั้นมันก็วัดพระธรรมกายค่อนข้างไกลคือต้องขับรถประมาณ1
อืม
ชั่วโมง
ค่ะ
ในการไปนะคะเขาก็เลยงั้นเราไปวัดแถวบ้านที่ขับรถแค่10 นาทีก็พออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
คราวนี้ก็เลยคุณพ่อคุณแม่ก็เลยไม่ได้ไปวัดอีกก็เป็นช่วงที่มีข่าวดังๆเลยค่ะช่วงปี 42คราวนี้หมอจอยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เงียบไปละ
อืม ค่ะ
เราก็เริ่มมารู้สึกถึงชื่อวัดเนี้ยอีกครั้งหนึ่งตอนที่คือเพื่อนตอนนั้นเรียนมัธยมอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะตอนนั้นอยู่ประมาณม.4
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าเป็นเด็กกิจกรรมแบบชอบ
อืม
ทำกิจกรรมเกี่ยวกับพวกกองร้อยพิเศษแบบ เพื่อนเพื่อเพื่อนเพื่อเป็นกิจกรรมของแบบคนที่เป็นค่อนข้างเป็นผู้นำของเด็กๆของเพื่อนๆในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำกิจกรรมช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโควต้าสำหรับคนที่ทำกิจกรรมดีให้มาเข้าค่ายคุณธรรมได้ซึ่งมันมีเพื่อน
อืม
เพื่อนแกนนำของโรงเรียนเนี่ยไปเข้าค่ายมาแล้วแล้วเขาบอกอุ๊ยดีมากเลยแล้วคราวนี้ก็จะถึง คิวของพวกคณะกรรมการหรือคนอื่นๆระดับรองลงมาซึ่งหมอจอยก็อยู่ใน list ช่วงนั้นว่าให้มีโอกาสได้ไปได้แล้วก็อุ๊ยเราชอบเป็นคนชอบเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คราวนี้ก็เขียนใบสมัครไป เขาบอกให้กรอกใบสมัครเขียนชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขียนว่า ทำไมถึงอยากมาเข้าค่ายครั้งนี้อะไรเงี้ยแล้วเรารู้ละว่าค่ายครั้งเนี้ยจัดที่วัดพระธรรมกายก็เขียนไปเลยว่าชื่อณัชยาทิพย์กิติเลยแล้วก็บอกว่าอยากไปเข้าค่ายเพราะว่า อยากไปค้นหาความจริงบางอย่างเพราะเรารู้ละว่าเราเคยได้ยินชื่อ
อืม
วัดมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุยกันอาแปะพูดมาแล้วก็ข่าวที่มันลงมาทั้งหมด
เด็กๆอืม ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนเป็นเด็กที่ ค่อนข้างวิทยาศาสตร์นิดนึงอะค่ะเรา
วิทยาศาสตร์ก็ต้องหาพิสูจน์
อยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง
<chuckles>
ใช่ค่ะก็อยากพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าแบบเอ๊ะจริงๆมันแย่อย่างที่ข่าวมันลงไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะก็เลย
ก็เลยมา
ใช่ก็เลยได้มีโอกาสมาเข้าค่าย ซึ่งจำได้ว่าตอนนั้นเป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ก็คือจะเป็นช่วงตุลาพฤศจิกายนแล้วก็ไปมันเป็นคาบเกี่ยวช่วงงานบุญใหญ่งานหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นงานกฐินนะคะเพราะมันเป็นช่วงเวลาช่วงนั้นพอดี ก็มีโอกาสได้มาเข้าค่าย ก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็นการเข้าค่ายที่ไม่เหมือนกับเข้าค่ายทุกครั้งเพราะเข้าค่ายทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกิจกรรมมากชอบเข้าค่ายหลายๆอย่างหลายๆแนวก็จะแบบเข้าฐานอะไรต่างๆนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้จะเป็นเข้าค่ายแบบ
อืม
ไปเหมือนอบรมคุณธรรมจริงๆ
อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่าโอ้ไปถึงวัดใหญ่มากตอนนั้นก็ไปอบรมอยู่ที่สภาจากค่ะวัดใหญ่มากเขาจัดระบบระเบียบได้ดีเนาะถังขยะเขาก็เรียกถุงเพชรพลอยแปลกดีน่ารักดีอะไรแบบนี้ค่ะคนเยอะมากแต่ไม่วุ่นวายแล้วก็มีเด็กๆที่มาอบรมแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือช่วงตอนกลางคืนประมาณสักทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพระอาจารย์มาเทศน์ให้ฟังเป็นกลุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ท่านก็จะเทศน์เกี่ยวกับ ความสำคัญของศีลห้า
อืม
ซึ่งเราก็รู้จักศีลห้าเพราะเราเคยอ่านหนังสือสอบมาเยอะแยะเลยใช่ค่ะแต่ว่าคราวเนี้ยพอเราได้ฟังรายละเอียดของศีลห้าท่านก็จะเล่าว่าทำไมต้องมีศีลห้าศีลห้าคือความเป็นปกติของมนุษย์นะท่านก็เล่าเล่าเล่า
เรียนมาตั้งแต่เด็ก ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยเป็นข้อที่เราผิดศีลด้วยอ่ะ
อืม
ก็ปกติอยู่บ้านก็จะมีมดมียุงแล้วก็ตบมดบี้ ตบยุงบี้มดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเวลาถ้าเขามารบกวนเราเนาะ
ค่ะ
ก็ท่านก็จะบอกว่าเนี่ยรู้ไหม เราอะรักชีวิตของเรานะใช่ไหมเรารักชีวิตของเราสัตว์มันก็รักชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเราก็เหมือนกันสัตว์ก็ย่อมไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเขามาทำลายชีวิตเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ใครมาฆ่าเราเราก็ไม่ควรจะไปฆ่าใคร ไม่ว่าเขาจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือจะเป็นคนหรือจะเป็นใครก็ตามเนี้ยท่านก็ใช้คำอธิบายแบบ
อืม
ง่ายๆแต่เราเข้าใจอะค่ะแล้วท่านก็อธิบายอย่างเงี้ยทุกข้อ แต่ว่า สิ่งที่เรากลัวคือเรารู้ท่านบอกว่าโอ๊ยถ้าเราฆ่ายุงตัวนึงเนี่ย เราจะต้องไปเกิดเป็นยุงอีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติฆ่าวัวตัวนึงเราต้องไปเกิดเป็นวัวเท่ากับจำนวนขนในตัวมัน อาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนชีวิตแล้วให้โดนเป็นเกิดเป็นวัวแล้วให้เขาฆ่าอย่างเงี้ยทุกครั้งซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยกับการที่เราฆ่าสัตว์แค่ตัวเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็รู้สึกแบบโอ้กฎแห่งกรรมมันรุนแรงมากเลยเนาะ
อืม เริ่มนอกจากเข้าใจศีลห้าแล้ว
เราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ก็คือลึกซึ้งไปถึงกฎแห่งกรรมด้วยที่พระอาจารย์ได้เทศสอนแล้วจากวันนั้นที่ได้มีโอกาสเข้าค่ายแล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับพี่หมอจอยยังไงว่าอ่ะสรุปแล้วเนี่ยมาหาความจริงมาหาบางสิ่งบางอย่างเจอไหมคะสิ่งที่บอก
ใช่ เรารู้สึกว่า สิ่งที่พระอาจารย์ท่านเทศน์อะค่ะเฮ้ยดีมากเลยนะพอท่านเทศน์จบปุ๊บเรารู้สึกว่าอยากสมาทานศีลอยากเป็นพุทธมามกะอยากถือศีลห้าตลอดชีวิต
อืม อืม
ขนาดนั้นเลยขนาดเรียนพระพุทธศาสนามาเรายังไม่เคยคิดจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราไม่รู้หรอก หมอไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันอ่ะเขาพูดถึงวัดที่ไม่ดีอ่ะเขาพูดในไม่ดีในแง่อะไร
อืม
ในแง่หลักธรรมคำสอนอะไรที่มันลึกซึ้งมากๆอัตตาอนัตตาหมอไม่ไปรู้ตรงนั้นหมอรู้แต่ว่า แค่หมอได้ฟังธรรมะ จากพระอาจารย์ด้วยไม่ใช่จากหลวงพ่อนะคะ ท่านยังเทศให้หมอรู้สึกอยากเป็นคนดีอยากถือศีลห้าขึ้นมาเลย
อืม
แล้วพระอาจารย์เหล่านี้แน่นอนว่าท่านน่ะก็ต้องถูกถ่ายทอดมาจาก หลวงพ่อหรือยังไงอย่างนี้ทีนึงเพราะฉะนั้นเหมือนกับเราการที่เราเจอเด็กที่เป็นคนดีเราก็ต้องยอมมองย้อนไปว่าโอ้พ่อแม่เขาสั่งสอนดีเนอะมองอย่างเงี้ยค่ะว่าอุ้ยเจอพระที่ดีเทศสอนเราดีจนเราอยากเป็นคนดี
อืม
อาจารย์ของพระเหล่านั้นน่ะต้องไม่ธรรมดาจริงๆ
อืม
ไม่งั้นท่านจะสอน ให้พระเหล่านี้เป็นคนดีได้ขนาดนี้หรอแล้วก็มาเทศสอนเราอะไรแบบเนี้ยหมอก็จะมีมุมมองที่รู้สึกว่า หลวงพ่อต้องเป็นคนไม่ธรรมดาใน ไม่ธรรมดาในความหมายคือแบบต้องเป็นคนดีดีมากๆแน่ๆเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่ เราได้ยินจากข่าวเนี่ย ไอ้ธรรมะลึกซึ้งหมอก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแต่ว่าก็ หมอก็เริ่มเหมือนกับเริ่มเปิดใจว่าแบบ มันมีอะไรที่น่าค้นหาเนอะมันมีอะไรที่สิ่งดีๆมันยังมีอยู่ในวัดนี้ที่แบบไม่ใช่มีแต่ข่าวที่ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมนะคะโอ้โหก็ต้องบอกว่าพอเชื่อพอมาพิสูจน์แล้วก็พยายามที่จะค้นหาความจริงแล้วก็พยายามที่จะศึกษาเพื่อที่จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ไปอยู่ในชมรมพุทธทำกิจกรรมต่างๆที่บอกว่ามีความรักในพระพุทธศาสนามากขึ้นถึงขนาดว่าอยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งตรงนี้ค่ะพี่หมอจอยได้พลิก
อ๋อ
วิธีการในการดำเนินชีวิตของเด็กในวัยเรียนตรงนั้นยังไงบ้างคะ
คือตอนที่ไปรู้จักกับชมรมพุทธเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ คือเผอิญตอนนั้นจะสอบหมอใช่ไหมคะแต่ว่าเนื่องจากคะแนนสอบปีนั้นนะสูงมากเลยเลยทำให้ยังสอบหมอไม่ได้นะคะก็คือไปเลือกเป็นเภสัชจุฬาก่อนคณะเภสัชศาสตร์ของโรงพยาบาลของจุฬาลงกรณ์นะคะคราวนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปรู้จักกับชมรมพุทธ
อืม อืม
จริงๆชมรมพุทธก็ รู้จักเพราะว่าพี่ชมรมที่รับน้องอะค่ะชมรมอนุรักษ์แนะนำว่า พี่คนนั้นชื่อแพทย์หญิง <laughs> วริศราเพชรวิภูสิทธิ์หรือพี่หมอเกอร์นะคะซึ่งเขาก็เป็นไอดอลเราคนนึงเพราะเขาอะก็อยู่เภสัชมาก่อนแล้วเขาก็ไปเอ็นใหม่
อืม
ติดคณะแพทย์นะคะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอย่างนั้นบ้างเพราะเราอยากเป็นหมอ
อืม
คราวนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยน้องจอยเดี๋ยวมันจะมีการเปิดโลกกิจกรรมนะอยากให้น้องจอยเนี่ยได้มีโอกาสไปเข้าชมรมพุทธจุฬานะชมรมพุทธจุฬาเนี่ยดีมากเลยแล้วก็โอ้เหรอเหมือนตอนนั้นเราก็แบบอยากรู้วิธีที่จะทำให้ ได้เอ็นหมออะได้เอ็นติดหมอเพราะฉะนั้นถ้าพี่เขาพูดอะไรมาเราก็เหมือนกับจะเชื่ออะไรเงี้ยค่ะช่วงที่เปิดโลกกิจกรรมเราก็
อืม
ของจุฬาเนี่ยแล้วก็ไปสมัครแทบทุกชมรมเลยค่ะ
อืม
แล้วก็รวมถึงชมรมพุทธจุฬาด้วย พอไปชมรมพุทธจุฬาเราเลยรู้สึกว่า มันไม่เหมือนกับเวลาเราเข้าไปในชมรมอื่นๆอย่างชมรมอนุรักษ์เข้าไปปุ๊บเขาก็ดีดกีตาร์เล่นเพลงร้องเพลงกินเหล้ากันกินข้าวกินมาม่าอะไรแบบนี้ค่ะแต่ชมรมพุทธจุฬาจะเป็นลักษณะแบบ
อืม
สงบ
อืม
เงียบ เย็นๆมีความสุขคือแบบไปถึงพี่ๆเขาก็แบบสวัสดีค่ะน้องมาจากไหนคะคณะไหนอะไรเขาก็จะชวนคุยแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยหวัดดีเราก็แบบรับไหว้แทบไม่ทันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีโอกาสได้
อืม
เข้าชมรมชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิค่ะและทุกๆวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายเนี่ยมาเทศน์ให้ฟังเราก็ไม่ได้รู้สึกตอนนั้นไม่ได้รู้สึกแอนตี้วัดพระธรรมกายนะคะแต่ก็รู้สึกว่าชอบฟังธรรมะ
อืม อืม
ว่าท่านเทศน์สนุกและท่านก็จะมีข้อคิดให้เราคิด จุดที่ทำให้ ได้มาที่วัดจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่เรา อยู่ตอนนั้นใกล้ๆวันแม่ค่ะแล้วท่านก็จะบอกว่ารู้ไหมวิธีการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ที่ดีที่สุดคืออะไร เราก็อยากหมอจ๋าก็อยากรู้นะคะว่าแบบมันคืออะไรนะท่านบอกว่าไม่ใช่การที่เราเลี้ยงดูท่านแค่นั้นจบชาตินี้ไม่ใช่การแค่เราเอาท่านมาอยู่บนบ่าท่านเปรียบว่าเอาท่านมาอยู่บนบ่าสองข้างคุณพ่อคุณแม่คนละฝั่งเลี้ยงดูท่านเช็ดปัสสาวะเช็ดอุจจาระ100 ปียังไงเราก็ยังทดแทนคุณท่านไม่หมด ถ้าอยากรู้ว่าตอบแทนคุณได้ดียังไงเนี่ยต้อง ไปหาคำตอบจากเข้าค่ายคุณธรรมวันแม่นะ
อ
นั่นก็เลยเป็นจุดืที่ทำให้เราได้มีโอกาส
ม
ได้ไปเข้าค่ายอะค่ะคุณธรรมวันแม่ที่วัดพระธรรมกายพอเข้าค่ายปุ๊บก็ได้คำตอบว่าโอ้สิ่งที่
อืม
ตอบแทนคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่ทำให้ท่านมีสัมมาทิฏฐิในพระพุทธศาสนาการที่ทำให้ท่านน่ะ ได้มีโอกาสได้ทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถจะทำได้แต่หมอจอยอยากทำนะเพราะว่าอยากตอบแทนคุณท่านให้หมดไม่ใช่แค่เพียงชาตินี้แต่เป็นชาติต่อๆไป
อืม
แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ได้มีโอกาส ระหว่างที่อยู่จุฬาเนี่ยค่ะก็มีโอกาสทำกิจกรรมช่วยเหลือ คนอื่นๆเยอะตักบาตรงานตักบาตรอะไรแบบนี้แล้วก็จัดสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าให้กับเด็กๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาส อบรมธรรมทายาทหญิงนะคะ
อืม
ช่วงจะจบปีหนึ่งก็คือช่วงปี46เนี่ยค่ะก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเอ็นใหม่พอดี ก็ช่วงนั้นได้อบรมธรรมทายาทหญิงก็ทำให้ เหมือนกับเราไม่ได้รู้จักแค่ศีลห้าละตอนนี้เราเริ่มรู้จักว่าศีลแปดคืออะไรเพราะที่วัดจะให้ถือศีลแปดทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเริ่มรู้ความสำคัญของศีลแปดเราได้รู้จักประวัติของวัดอย่างแท้จริงได้รู้จักประวัติหลวงปู่คุณยายแล้วก็หลวงไล่มาจนถึงหลวงพ่อทั้งสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้สึก สิ่งที่เราเคยคิดไม่ดีกับวัดเนี่ยมันก็หายไปละ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกถึงแบบโอ้ต้องขอบคุณวัดเนาะที่ทำให้เราได้มารู้จักสิ่งใหม่ๆตรงนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกแบบเริ่มเป็นคนที่รู้ละว่าการทำบุญคืออะไรไม่ใช่เหมือนกับรู้แค่ ในหนังสือเรียนอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม เริ่มปฏิบัติได้อ๋อทีนี้บอกว่าเวลากระชั้นแล้วค่ะพี่หมอจอยทีนี้ต้องถามเลยเพราะพอได้เข้าชมรมพุทธได้มีโอกาส
ใช่ นะคะ
แล้วใช้เรื่องราวของสมาธิเนี่ยในการช่วยในการเรียนยังไงจนถึงสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นกลับมาใจเย็นกลับมาคิดบวกได้ตรงเนี้ยค่ะทำยังไงคะ
ก็ได้มีโอกาสฟังธรรมะหลายๆอย่างโดยเฉพาะธรรมะของคุณยายอย่างหนึ่งนะคะ คุณยายคือฟังแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรคุณยายจะเป็นคนที่ไม่น้อยใจเลยใช่ไหมคะคุณยายจะพยายามมองบวกไม่ใช่แค่คุณยายแต่เหมือนกับหลวงพ่อทั้งสองพยายามสั่งสอนเราว่าให้จับดีท่านจะพูดว่าจับดีการจับดีก็คือเหมือนกับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็มองหาเรื่องดีของมันให้เจออะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าแบบเราชอบแบบนั้นเราเหมือนกับเป็นการหาข้อดีในสิ่งที่ เล็กๆน้อยๆในทุกๆอย่างรอบตัวเรามันก็เหมือนกับเป็นการสั่งสอนให้เรารู้จักมองบวกมอง positive อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็เนื่องจากคุณยายจะไม่ค่อยน้อยใจเลยอย่างสังเกตว่าคุณยายเคยเล่า ว่าแบบมีใครเอาข้าว เอาจานกระแทกมาให้คุณยายคุณยายก็ไม่สนใจรู้แค่ว่าจานเนี้ยเป็นข้าวของหลวงปู่ให้คุณยายได้มีโอกาสกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า บางอย่างเนี่ย อะไรที่มันไม่ดีที่เราเคยคิดเราก็โอ้โหเราต้องแบบเอาคุณยายเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็การมองโลกในแง่ดีก็จะทำให้เราไม่ทุกข์ไม่น้อยใจไม่มีความทุกข์มากในเรื่องที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเพราะว่าชีวิตของหมอก็มีหลายอย่างอย่างเช่น
อืม อืม
มีครั้งหนึ่งอะค่ะงานกฐินของวัดตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งตอนนั้นเรียนแพทย์แล้วนะคะก็ขี่จักรยาน ออกมาหน้ามอต่อรถหลายๆต่อมาวัดมาร่วมงานใช่ไหมคะ กลับไปวันนั้นฝนตกขี่จักรยานกลับเข้าหอก็ไปตกคูน้ำค่ะ
อืม
แล้วก็ตกคูจักรยานก็เกือบพังเลยแล้วก็ตอนนั้นมือกระดูกก็ร้าวไปหาหมอถ้าเป็นคนอื่นเขาก็คงจะคิดว่าโอ้วันนี้มาทำบุญที่วัดทำไมโชคร้ายจังแบบเกิดอุบัติเหตุแต่หมอก็พยายามมองว่าแบบ
อืม อืม
โห โชคดีนะเนี่ยที่ไปวัดมาไม่งั้นน่ะ มันอาจจะเป็นหนักกว่านี้อะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็พยายามจะเปลี่ยนมุมมองของเราแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นว่าเรารู้ว่ายังไงสิ่งที่เราทำไปบุญก็ต้องช่วยเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะช่วยตอนไหนช่วยอย่างไรอันนี้เราก็ยังมองไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าบางครั้งการคิดบวกมันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น
อืม อืม อืม
ไม่เศร้าไปกับเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นที่มันไม่ดีกับเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โฮ
อย่างเช่นอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะคะอย่างตอนที่หมอมาเรียนต่อที่นี่ใช่ไหมคะ
อืม
อาจารย์ของหมอก็รับหมอมาอยู่ปีนึง
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์อะอยู่กับอาจารย์ได้แค่9เดือนอีก3เดือนอาจารย์ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ซึ่งหมอไม่สามารถตามอาจารย์ไปได้เพราะอาจารย์ย้ายมหาลัยไปเลย
อ๋อ
อาจารย์เขาย้ายไปเพราะว่าเขาไปได้รับตำแหน่งที่มันดีขึ้นก็ต้องยินดีกับอาจารย์แต่ว่าก็กลายเหมือนเราเป็นเด็กที่ไม่มีอาจารย์ดูแลแล้ว
อืม
คราวนี้อาจารย์หมอคนอื่นๆที่โรงพยาบาลก็ไม่มีใครอยากดูแลค่ะเพราะว่าก็เป็นภาระเขาอะไรแบบนี้ที่ต้องมาดูแลเด็กอีกคนนึงคราวนี้เขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ่ะงั้นระหว่างช่วง3เดือนเนี้ยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลให้ทำวิจัย เราก็ตอนแรกหมอก็ เออ เสียดายไม่ได้อดแบบฝึกทำหัตถการที่จะทำให้เรามี
อืม
skill ที่เก่งขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่พอคิดไปคิดมาก็เอ๊ะดีเหมือนกันเนาะทำวิจัยเราก็จะได้มีผลงานวิจัยเพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอหลายๆคนคนก็จะยอมรับที่ผลงานวิจัยตีพิมพ์ไปทั่วโลกอะไรแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็เลยกำลังทำผลงานวิจัยกับอาจารย์อยู่แล้วมันก็ดีเนอะเหมือน
เออ ผลงานวิจัย อืม ค่ะ
work from home เราก็ไม่ต้อง ไปโรงพยาบาลแต่เช้ากลับค่ำๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ทำงานวิจัยช่วงนี้ก็เลยช่วงนี้จริงๆช่วงที่มาอยู่แคนาดาก็ไม่ได้มีโอกาสไปวัดภาวนาโตลอนโตบ่อยๆก็คือเป็นวัดศูนย์สาขาหนึ่งของทางแคนาดานะคะของทางวัดพระธรรมกายนั่นแหละแล้วก็ได้มีโอกาสมา
อืม
รู้จักกับพี่ๆที่ทางแคนาดาเยอะแล้วก็มีพี่ที่ไม่สบายก็ได้มีโอกาสมาเฝ้าไข้เขาพอดีเลยอะค่ะ
อืม อืม
ช่วงที่เรา work from home แล้วพี่เขาก็ดีใจมากว่าแบบช่วงพี่เขาผ่าตัดมีคุณหมอมาดูแลถึงที่บ้านเลย
อืม
แล้วช่วงนั้นก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดียวกับที่หมอต้องไป present งานที่อเมริกานะคะเพราะว่ามีผลงานต้องไปเข้าประชุมแล้วก็ไป present งานตัวเอง ก็เป็นโอกาสอันนี้ที่เราได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวเหมือนกับได้มี
อืม
holiday กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ไปเที่ยววัดศูนย์สาขาในอเมริกาด้วยก็ดีใจค่ะเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ที่โรงพยาบาลต่อถ้าสมมติอาจารย์ไม่ย้ายไปก็จะไม่มีโอกาสแบบนี้ค่ะ
อืม อืม อืมก็เห็นไหมแล้วว่า
ก็พยายาม เหมือนกันพยายามจะมองแง่ดีใช่ใช่
ต้องคิดบวก อาคิดบวกพอเราคิดบวกแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆดีๆมันก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นโอ้ต้องบอกว่าเวลากระชั้นมาแล้วนะคะพี่หมอเหลืออีกประมาณสัก3นาทีสุดท้ายนะคะพี่หมอต้องเข้าคำถามนี้เลยนะคะว่า
ใช่ โอ้ค่ะ ได้ค่ะ
ความรู้สึกจากใจเลยค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่หมอจอยบ้างคะ
ค่ะก็วัดพระธรรมกาย เหมือนได้ให้ชีวิตใหม่กับหมอถึงแม้ว่าหมอเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบ เป็นเด็กไม่ดีเหลวไหลอะไรมากมายตอนเด็กๆที่จะแบบเหมือนเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่ความรู้สึกเรารู้ว่าถ้าเราไม่ได้มารู้จักวัดพระธรรมกายเนี่ย หมอคงทำผิดศีลทุกข้อเลยหรืออาจจะแทบทุกข้อเลยในวงโดยเฉพาะในวงการหมอเขากินแอลกอฮอล์กันเยอะมากค่ะคนอาจจะไม่รู้
อืม
เราบอกคนไข้ว่าไม่ให้กินแต่จริงๆวงการหมอก็กินกันเยอะ แน่นอนถ้าหมอไม่ได้รู้จักศีลห้าหมอก็คงจะต้องไปไม่ดีแน่นอนต้องไปอยู่อบายแน่นอนเลยค่ะเราก็รู้สึกว่า วัดอะไม่ได้ให้แค่ศีลห้าให้ศีลแปดให้เราได้รู้จักอะไรหลายๆอย่าง ได้เปลี่ยนความคิดของหมอจากคนหนึ่งที่เป็น ที่เคยมองแต่ในแง่ลบแง่ไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะมามองในมุมบวก ด้วยคำสอนของท่านของหลวงพ่อของคุณยายท่านไม่ได้เพียงแต่ว่าสอนอย่างเดียวแต่ท่านทำเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนท่านเป็นครูดีแล้วก็ท่านสอนเทศสอนพระอาจารย์ ให้ทำตามเป็นอย่างดีแล้วก็พระอาจารย์เหล่านั้นก็มาเทศเราอีกทีนึงเนี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบท่านเป็นครูดีจริงๆท่านพยายามอยากจะให้เราไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิตแล้วเจอครูดีอยู่ในถิ่นที่ดีคือแบบตามมงคล38ประมงคลชีวิต38ประการเลยค่ะก็เป็นชีวิตใหม่ที่หมอรู้สึกว่าหมอก็ไม่รู้จะตอบแทนคุณท่านยังไงเพราะว่ามันมากมายจริงๆหมอตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็จะพยายาม เป็นคนดีแล้วก็อยากช่วยเผยแผ่สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นเหมือนเรากับรู้อะไรดีๆมาแล้วก็อยากจะแผ่ความดีนั้นไปให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยสิ่งที่หมอพยายามทำได้ก็จะพยายาม ไม่ใช่แค่เราคิดบวกคนเดียวเราเพื่อนๆหรือพี่ๆที่วัดหรือใครมีปัญหาก็จะพยายามแบบบอกคุยกับเขาแล้วก็มองในมุมนี้สิพี่ลองมองมุมนี้เนี่ยจริงๆก็มีข้อดีนะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เขา เหมือนมองบวกคิดบวกจับดีคนจับดีสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เรื่องพวกความน้อยใจ
อืม
เรื่อง มุม หลักธรรมอื่นๆอย่างเช่นพวกแบบถ้าสมมติหมอคุยกับเด็กๆอะไรเงี้ยก็จะคุยเกี่ยวเหมือนกับอิทธิบาทสี่
อืม
เหมือนกับเราเคยมีแบบนั้นมาก่อนเนาะเพราะว่าเราตอนเด็กๆเราต้องขยันต้องอ่านหนังสือเพื่อให้สอบหมอติดก็ต้องแบบมีใจรัก
อืม
อยากจะเป็นหมอต้องขยันหมั่นเพียรต้องมีจิตใจมุ่งมั่นแน่วแน่ในการอ่านหนังสือแล้วก็แบบตัวเองอ่านผิดพลาดตรงไหนต้องไตร่ตรองต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลักธรรมหลายๆอย่างไม่ใช่แค่อิทธิบาทสี่มีสังคหวัตถุสี่ แล้วก็รวมถึงกับบุญกิริยาวัตถุ10อย่างเช่นตอนนี้หมอเป็นหมอใช่ไหมคะหมออาจจะไม่ได้มีรายได้เยอะมากเพราะหมอไม่ได้ทำงานเอกชนหมอก็เอาความรู้ความสามารถของหมอ
อืม
มาช่วยรักษาพระเณรที่วัดแล้วก็คนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้ท่านไม่ต้องลำบากไปโรงพยาบาลหมอก็ทำในจุดเท่าที่ทำได้อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งหมอก็รู้สึกว่า อย่างน้อยหมอก็ได้พอช่วยเหลือ ช่วยตอบแทนคุณของทางวัดบ้างได้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
อื้อฮือนะคะต้องบอกว่าเรื่องราวของพี่หมอจอยจริงๆมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราก็คงจะต้องติดตามกันในรายการอื่นๆต่อไปเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าแค่นี้เป็นแค่บางส่วนที่พี่หมอจอยอยากจะถ่ายทอดให้เราได้ฟังจริงๆเพราะว่าชีวิตมีความสุขแล้วก็สามารถคิดบวกได้แล้วชีวิตมีความสุขมากจริงๆจากวัดพระธรรมกายนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะแพทย์หญิงณัชยาทิพย์กิติจำเริญนะคะหรือว่าพี่หมอจอยที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้เราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องแอนพิธีกรแล้วก็ Zoom Idol ทั่วโลกนะคะที่ติดตามค่ะ
นะคะวันนี้นะคะเราได้ฟังคนเก่งและดีเขามาแชร์ประสบการณ์นะคะในการดำเนินชีวิตเพราะว่าชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตใครๆเนี่ยก็มีความเครียดหรือว่าจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตแต่ลองพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็คิดบวกดูสิคะว่าพอคิดบวกแล้วชีวิตก็มีความสุขได้แบบ Zoom Idol ของเรานะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ